กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับความรู้นะคะ สาระน่ารู้เกี่ยวกับ HCU e-Learning นะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับการเพิ่มบล็อกนะคะ บล็อกหน้าตาเป็นยังไงก็อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยนี่คือ1บล็อก อันนี้ก็เป็น1บล็อกนะคะ มีทั้งด้านซ้ายมีทั้งด้านขวานี่ก็จะเป็น1บล็อกนะคะ นี่ก็จะเป็น1บล็อก ถ้าเราอยากจะเพิ่มบล็อกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวานะคะ เราก็จะล็อกอินเข้ามาในฐานะของ Teacher หรือว่าอาจารย์นะคะ จากนั้นก็เริ่มต้นการแก้ไข นะคะ เมื่อเราเริ่มต้นการแก้ไขเนี่ย เราก็จะ เลื่อนนะคะ เลื่อน หน้าจอเนี่ยลงมาทางด้านล่างนะคะ จะเห็นว่ามันมีคำว่า add a block ตรงนี้เห็นไหมคะ จะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ add a block แล้วก็คลิกเลยค่ะ drop down ตรงนี้ออกมาดูเราก็จะดูว่ามันให้เรา add อะไรได้บ้างนะคะ ถ้าเราจะเพิ่มบล็อกที่จะนำเสนอ เกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ อย่างเช่นเราอาจจะอยากจะเพิ่มบล็อกของผู้สอนว่าใครสอน section ไหนหน้าตาเป็นอย่างไร หรือเราอยากจะเพิ่มบล็อก ทำลิงก์ไปยังที่ใดที่หนึ่งนะคะ อย่างเช่นอันนี้ที่ตัวอย่างที่จะทำให้ดูเนี่ยก็คือว่า จะทำบล็อก ที่ ลิงก์ไปยัง YouTube นะคะ อาจจะเป็นสื่อหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากจะให้มันปรากฏอยู่ตลอดเวลาทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวานะคะ แล้วก็ลิงก์ไปที่YouTube นะคะ สิ่งที่เราจะเลือกนะคะ เราจะเลือกบล็อกเนี่ยเป็นประเภทแบบ HTML นะคะ เลือกตรงนี้เลยนะคะ HTML จากนั้นเราก็มาดูค่ะ บล็อกที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เลื่อนมันก็จะอยู่ก่อนคำว่า add a block นะคะ จะอยู่ทางด้านซ้ายตรงนี้นะคะ ซึ่งหน้าตาของบล็อกเนี่ยก็จะเหมือนกับการที่เราเพิ่มแหล่งข้อมูลทั่วๆไปก็คือ เครื่องหมายผิดตรงนี้นะเครื่องหมายกากบาทตรงนี้ก็คือลบ delete block ทิ้งไป ปิดตาคือมองไม่เห็นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้คืออะไร นะคะ ก็คือจะเป็นการ assign role ว่าใครจะเห็นใครจะไม่เห็นนะคะ ก็มีการกำหนดได้ด้วยว่าบล็อกเนี่ยให้สิทธิ์ในการเข้าถึงของใครบ้าง ซึ่งเราคงไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นมากมายนะคะ เรามาดูตรงนี้ว่าเราจะเซตเจ้าบล็อกตรงนี้ยังไง ก็ใช้ตรงรูปตรงเฟืองตรงนี้นะคะ รูปเฟืองตรงนี้ก็เป็นการ edit block เหมือนกับ การที่เราเพิ่มแหล่งข้อมูลทั่วๆไปเลยนะ ก็คลิกตรงนี้เข้าไปนะคะ หัวข้อบล็อกตรงนี้นะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยเรียกว่าหัวข้อบล็อกก็คือ navigation นะคะ หรือตรงนี้ก็เรียกว่า block setting นะคะ เราก็แล้วแต่ว่าหัวข้อของเราจะเป็นอะไร ในที่นี้หัวข้อตรงนี้เราจะ เอาเป็นการ์ตูนแล้วกันนะคะ การ์ตูนพระพุทธเจ้า ตอนนี้กำลังฮิตอยู่นะคะ พุทธเจ้าการ์ตูนพระพุทธเจ้า จากนั้นเนื้อหาตรงนี้นะคะ จะลิงก์ไปยัง YouTube นะคะ ก็คือจะลิงก์มาที่นี่การ์ตูนพระพุทธเจ้านะจะใช้ลิงก์ตัวนี้นะคะ ทีนี้เราจะทำลิงก์ยังไง เราจะเอาไอ หน้าจอตรงนี้ มาใส่ตรงนี้เลยก็ได้ แต่ว่าอย่าลืมว่า blog เราเล็กนิดเดียวนะคะ ถ้าเราเอามาใส่รูปมันก็จะนิดเดียว เพราะนั้นเราอาจจะหารูปมาเป็นตัวลิงก์แทนนะคะ ในที่นี้ก็จะเพิ่มรูปเข้าไปนะคะ ก็เลือกอัปโหลด นะคะ อัปโหลดไฟล์ จะอัปโหลดไฟล์ไหนดี ก็ choose ไฟล์นะคะ เมื่อกี้เตรียมเอาไว้แล้วอยู่ไหนเนาะ เตรียมเอาไว้แล้วเตรียมเอาไว้นี่พุทธศาสนา เตรียมไว้แล้ว ก็อัปโหลดนะคะ เราจะเอารูปภาพนี้ลิงก์ไปยังการ์ตูนพระพุทธเจ้าที่ YouTube นะคะ ทีนี้ blog มันมีขนาดไม่ใหญ่มากนะคะ เราก็อาจจะปรับรูปภาพตรงนี้ให้มันมีขนาดเหมาะสมนะคะ อันนี้เอาสัก150แล้วกันเนาะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่หรือเปล่า แต่ว่าเอาประมาณนี้แล้วกันนะคะ เพิ่มเข้าไป ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราบอกว่าเราจะทำลิงก์ จากภาพนี้มาที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็ copy URL นี้มาเลย นะคะ แล้วก็ มาคลิกที่รูปภาพเพิ่มลิงก์ค่ะ ก็ วางลิงก์นี้ลงไปนะคะ มันบอกว่าเป้าหมายจะเปิดที่ไหนเปิดหน้าต่างใหม่ก็คือ พอคลิกแล้วให้ไปเปิดหน้าต่างใหม่หน้าต่างเดิมยังอยู่นะคะ ก็กดเพิ่มเข้าไป นะคะ จากนั้นก็ ตรงนี้นะคะ default region นะคะ กับ region ตรงนี้นะคะ default region ก็คือจะให้ blog นี้มันปรากฏที่ไหน ในหน้าอื่นๆนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือในหน้านี้จะให้ปรากฏที่ไหน ถ้าเราอยากให้มันปรากฏทางด้านขวาในทุกๆหน้าของเรา เราก็กด right ตรงนี้ แค่นี้เองค่ะ ก็บันทึกการเปลี่ยนแปลง การ์ตูนพระพุทธเจ้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้อาจจะเห็นว่า เอ้ย มันอยู่ชิดเกินไป มันไม่กึ่งกลางนะคะ เราอาจจะกลับมาแก้ตรงนี้ ให้มันอยู่กึ่งกลางก็ได้นะคะ นี่เซตกึ่งกลาง ให้มันสวยงามนิดนึง บันทึกการเปลี่ยนแปลง เสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้ blog เพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็กดตรงนี้ก็จะเป็นการเมื่อกี้ไม่ได้เซต เป็นการขึ้นหน้าใหม่ไปนะคะ ขึ้นหน้าใหม่ไป เมื่อกี้นี้ทำพลาดไปนิดนึง เมื่อกี้บอกให้มันไปขึ้นหน้าใหม่ มันไม่ขึ้นหน้าใหม่ให้เราหรือ ลองดูใหม่สิ กลับเข้ามาดูตรงลิงก์ใหม่นะคะ ว่าบอกให้มันไปขึ้น หน้าต่างใหม่ เป้าหมายก็คือหน้าต่างใหม่นะคะ ลืมแก้ตรงนี้ หน้าต่างใหม่นะ อัปเดต โอเค บันทึกการเปลี่ยนแปลง ทีนี้ลองดูใหม่ มันน่าจะต้องไปเปิดหน้าใหม่นะคะ โอเค ถูกต้อง ก็คือ หน้าเดิมจะยังอยู่ ถ้าเมื่อกี้มันยังลืมคลิกนะคะ มันก็ไปเกิดแทนที่เดิม ก็อันนี้ก็จะเป็นการสร้าง blog นะคะ เราสามารถจะเพิ่มนะคะ อย่างอันนี้มีหลายคนบอกอยากจะเพิ่ม blog เกี่ยวกับ AEC นะคะ ก็ทำคล้ายกันกับการ์ตูนพุทธศาสดาตรงนี้นะคะ ก็คือว่า เอาภาพมาแล้วเราก็ลิงก์ไปที่ใดที่1นะคะ เอาภาพมาแล้วก็ลิงก์ไปที่ใดที่ 1 ก็แล้วแต่ว่าเราจะลิงก์ไปที่ไหนนะคะ ซึ่ง blog ตรงนี้เราสามารถที่จะเพิ่มได้เยอะแยะนะคะ อย่างผู้สอนตรงนี้ก็เหมือนกัน สมมุติว่าเทอมนี้มีผู้สอน 2 คนนะคะ เราก็อาจจะเอารูปอาจารย์ผู้สอนมาแล้วก็ใส่ชื่อไว้นะคะ คนที่ 1 คนที่2นะคะ ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ทีนี้นอกจากนี้นะคะเราอาจจะทำการย้าย blog ก็ได้นะคะ อย่างเช่นเราอาจจะบอกว่าเอ้ยไม่อยากให้การ์ตูนพระเจ้าอยู่ตรงนี้ อยากให้ขึ้นไปอยู่ข้างบนได้ไหมนะคะ เราก็ใช้วิธีการเหมือนกับที่เราทำ ตรงแหล่ง การเพิ่มแหล่งข้อมูลนะคะ ก็คือ drag ลากไปย้ายขึ้นไปข้างบน เห็นไหมคะ จะย้ายเอาตัวนี้ขึ้นมาข้างบน หรือจะย้ายตัวนี้ขึ้นมาข้างบน ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ สามารถที่จะย้ายขึ้นลงนะคะ ได้หมดเลยนะคะจะเอาการ์ตูนเอา AEC ตัวนี้ขึ้น นะคะ เอาพระพุทธเจ้าไปไว้ข้างล่างแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายขึ้น ลงได้ หรือจริงๆแล้วถ้าเราจะย้าย blog นะคะ จากทางด้านขวาไปทางด้านซ้ายก็ทำได้เหมือนกันนะคะ นี่เราย้ายมาแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน นะคะ อันนี้เป็น e-learning เวอร์ชันที่ง่ายต่อการทำมากเลยนะคะ คือ drag and drop นะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะยากกว่านี้นะคะ สมัยนี้สามารถลากไปลากมาแบบนี้ได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ